The Truth เจาะลึกจริง
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
จีนเริ่มเอือมแอบส่งกองกำลังลับบุกเมียวดี หลังจับสัญญาณรัฐบาลไทยไม่ยอมให้ความร่วมมือปราบธุรกิจสีเทา จีนไม่สนใจไทยแล้ว ส่งกองกำลังบุกลับเมียวดี เมืองธุรกิจสีเทา หลังรัฐบาลไทยตีมึนไม่ให้ความร่วมมืออย่างชัดเจน ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามทางช่องทางของอ้นที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอ้นก็จะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบของวันที่ทาง The Critics แล้วก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปค่ะในช่องทางนี้นะคะ ไปติดตามกันเยอะๆนะคะสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 29 มกราคม 68 ค่ะในหลิวจงอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงความมั่นคงแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนและคณะเดินทางมาถึงท่าอากาศยานแม่สอดจังหวัดตากเพื่อมาดูมาตรการตั้งศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่สนามบิน คัดกรองแจ้งเตือนประชาสัมพันธ์ให้แก่นักท่องเที่ยวและชาวต่างชาติไม่ให้ตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์และถูกหลอกลวงไปทำงานเป็นสแกมเมอร์ในเมืองเมียวดีประเทศเมียนมา หลังจากลงพื้นที่ไปสำรวจชายแดนฝั่งไทยในจุดที่มองเห็นเมืองช่วยโกโกบริเวณบ้านวังแก้วตำบลแม่ป่าอำเภอแม่สอดและเมืองเคเคปาร์คตรงข้ามพื้นที่หมู่ 9 ตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดสำหรับการเดินทางมาไทยของรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงของจีนก็จะหารือถึงแนวทางการช่วยเหลือชาวจีนที่ถูกฉ้อโกงจำนวน 160 คนในเมืองเมียวดีประเทศเมียนมารวมถึงแนวทางการดำเนินการจัดตั้งศูนย์ประสานงานและปฏิบัติการร่วมไทยจีนเพื่อปราบปรามการค้ามนุษย์ค่ะ แต่ที่น่าสนใจแล้วก็เกิดคำถามอย่างเป็นวงกว้างนั่นก็คือทำไมรัฐบาลไทยไม่มีการส่งตัวแทนที่มีส่วนเกี่ยวข้องลงพื้นที่แม้แต่คนเดียวกลับให้รัฐมนตรีช่วยความมั่นคงของจีนเนี่ยลงพื้นที่ด้วยตัวเองเหมือนกับว่าไม่ได้ให้ความร่วมมือหรือเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้เลยล่าสุดนะคะทางด้านนายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายชื่อดังก็โพสต์ข้อความค่ะผ่าน Facebook ส่วนตัวโดยเผยว่าเป็นข้อมูลลับ ที่ได้รับการยืนยันจากทหารในพื้นที่แล้วมีรายละเอียดค่ะบอกว่าข่าวด่วนแต่ ต้องรอการยืนยัน มีรายงานข่าวว่าเมื่อเที่ยงคืนวานนี้กระทรวงความมั่นคงสาธารณะของจีนกับรัฐบาลพม่าได้ส่งกำลังเข้าลุยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เมืองชเวโกโกของกะเหรี่ยงเทาใกล้กับชายแดนไทยแล้ว จะไม่รอฟังรัฐบาลไทยเพราะไม่มีท่าทีว่าจะร่วมมือถ้ามีความคืบหน้าประการใดจะรายงานให้ทราบผู้นำทหารในพื้นที่ยืนยันมาแล้วเป็นเรื่องจริงครับชัดเจนค่ะว่าการลงพื้นที่แต่ละครั้งนะคะรัฐบาลไทยไม่เคยให้ความร่วมมือเลยแม้แต่ครั้งเดียวก็ทำให้หลายๆคนเกิดความสงสัยว่าเป็นเพราะอะไรทั้งนี้เมืองชเวโกโกเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งเมืองสำคัญในจังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศพม่าตั้งอยู่ริมฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเมยตรงข้ามตำบลแม่จะเราอำเภอแม่ระมาดตำบลแม่กาสาและตำบลแม่ป่าอำเภอแม่สอดจังหวัดตากประเทศไทยอีกทั้งเมืองนี้ยังเป็นเมืองที่มีข้อพิพาทค่ะว่าทำไมประเทศไทยจึงไม่ยอมตัดไฟ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ฝ่ายความมั่นคงแฉลับกลุ่มชาติพันธุ์เหิมหนักขยายอาณาเขตกว้างขวางยึดวัดไทยเป็นจุดปล่อยสัญญาณโทรศัพท์ มั่นคงแฉลับค่ะกลุ่มชาติพันธุ์เริ่มขยายดินแดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ย้ายฐานบุกพญาตองสู่พบวัดไทยพิรุษส่งสัญญาณโทรศัพท์ข้ามฝั่ง ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามทางช่องทางของอ้นที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งอ้นก็จะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบของวันที่ทาง The Critics แล้วก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปค่ะในช่องทางนี้นะคะไปติดตามกันเยอะๆนะคะสังคมในขณะนี้นะคะต่างก็ให้ความสนใจอย่างมากค่ะกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่บริเวณตะเข็บชายแดนโดยล่าสุดค่ะก็ได้มีการสั่งตรึงกำลังเข้มโดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนอำเภอสังขละบุรีค่ะจากข้อมูลฝ่ายความมั่นคงระบุค่ะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ขบวนการค้ามนุษย์กลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติจากเดิมมีฐานที่มั่นอยู่ชายแดนฝั่งตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากและอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วล่าสุดขยายไปยังเมืองพญาตองซูประเทศเมียนมาตรงข้ามอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ การตรวจของพลตำรวจตรีอนันต์นานาสมบัติรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเน้นไปที่ช่องทางธรรมชาติแล้วก็จุดผ่านแดนชั่วคราวที่ชาวบ้านข้ามไปมาหาสู่กันตามวิถีได้แก่ช่องทางบ่อญี่ปุ่นฝั่งตรงข้ามชายแดนไทยคือเขตปกครองตนเองกลุ่มชาติพันธุ์ชนชาติมอญช่องทางไร่อ้อยอยู่ติดกับทางหลวงหมายเลข 323 ไม่ถึง 20 เมตรช่องทางเกษตร 1 ช่องทางนี้มีสิ่งปลูกสร้างชั่วคราวกั้นพรมแดนเอาไว้ก็คือกำแพงสังกะสีเจ้าหน้าที่ทหารให้ข้อมูลว่ายังไม่สามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างถาวรกั้นพรมแดนได้เนื่องจากไม่มีการปักหลักแบ่งเขตแดนถาวรอย่างชัดเจนนอกจากนี้พบเสาสัญญาณโทรศัพท์ตั้งอยู่ในวัดเจดีย์3องค์ของประเทศไทย2ต้นค่ะที่เป็นที่น่าสังเกตนะคะว่าทำไมเครื่องกระจายสัญญาณโทรศัพท์จึงหันไปทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านและจุดสุดท้ายค่ะก็คือจุดผ่านแดนชั่วคราวด่านเจดีย์3องค์ค่ะซึ่งเวลานี้ทางการเมียนมาก็ได้ปิดจุดผ่านแดนชั่วคราวทั้ง4ช่องทางค่ะมีเจ้าหน้าที่ทหารจากหน่วยเฉพาะกิจลาดยากกองกำลังสุรนารีตำรวจตระเวนชายแดนกองกำลังอาสารักษาดินแดนเฝ้าพื้นที่รักษาอธิปไตยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 บอกว่าจังหวัดกาญจนบุรีมีพรมแดนติดกับประเทศเมียนมาความยาวกว่า 371 กิโลเมตร มีช่องทางธรรมชาติ 43 ช่องทาง เฉพาะที่อำเภอสังขละบุรีมีถึง 14 ช่องทาง จึงจำเป็นต้องซีลชายแดนและก็ตรึงกำลังให้เข้มงวดมากขึ้นค่ะ เพื่อไม่ให้กลุ่มอาชญากรรมใช้ประเทศไทยเป็นช่องทางเข้าออกไปกระทำความผิดค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
นักรบชายแดนใต้ เผยเบื้องหลังทีมนักล่าสังหารโหดจริง กลุ่มโจรใต้เกรงกลัวเป็นอย่างมาก นักรบแดนใต้ออกปากเอง ทีมนักล่าสังหารโหดสุดๆ และเก่งจัดๆ ไปที่ไหนโจรใต้ไม่รอด ซึ่งกลุ่มแบ่งแยกดินแดนเขาจะกลัวกันมาก
ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ด้วยนะที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นในรอบวันที่ทาง The Critics ได้นำเสนอไปค่ะในช่องทางนี้นะคะไปติดตามกันเยอะๆนะคะ
สืบเนื่องจากกรณีค่ะที่สำนักข่าว The Critics ได้มีการนำเสนอประเด็นของทีมนักรบพิเศษ หรือที่เหล่าทหารค่ะมักจะมีการเรียกกันว่าทีมล่าสังหาร ซึ่งคนใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มักจะมีการโพสต์ด่าทอโจมตี เนื่องจากทีมนักรบพิเศษเหล่านี้มีการเข้าไปจัดการกับกลุ่มโจรใต้หลายราย จนทำให้เหล่ากบฏใต้ต่างพากันหวาดผวา และก็จะต้องมีการหาวิธีการต่างๆ เพื่อที่จะมาจัดการทำลายความชอบธรรมของหน่วยรบพิเศษเหล่านี้โดยเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ทางด้านของอ้ายสิงห์เสียเส้น ทหารพรานชื่อดังที่ก็ปฏิบัติหน้าที่ค่ะอยู่ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ ได้มีการออกมาเปิดเผยเบื้องหลังค่ะ ครั้งที่ตนเองนั้นเคยลงพื้นที่ร่วมกับหน่วยรบพิเศษเหล่านี้ไว้อย่างน่าสนใจ โดยมีการระบุเอาไว้ว่า เมื่อไม่นานมานี้มีกลุ่มก่อความไม่สงบพยายามที่จะใช้สื่อโซเชียลในการโจมตีหน่วยรบพิเศษ และโจมตีกองทัพว่าเลี้ยงนักล่าโดยเขาจะพยายามโพสต์ข้อความหรือว่าคลิปเพื่อหวังที่จะให้ประชาชนหันมาสนใจ หันมาเห็นใจเขา และก็จะตอบโต้การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รัฐ นี่ก็คือการทำงานของขบวนการแบ่งแยกดินแดน ผมก็เลยอยากจะขอออกมาปกป้องพี่ๆนักล่า ครั้งหนึ่งผมเคยไปกับพี่ๆนักล่าสังหาร โดยไปเป็นไกด์นำทาง สมัยตอนอยู่ TSUYOI ผมไปบ่อยช่วงนั้น โดยรูปแบบการปฏิบัติงานของพวกพี่ๆเขานี่เรียกว่าสุดยอดเลยนะโหดมันฮา มีครบทุกรูปแบบ ครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นพละกำลัง ยุทธวิธีทุกอย่างเรียกได้ว่าเต็มเปี่ยมเลย ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติหน้าที่กลางคืนหรือกลางวัน ถ้าทีมล่าสังหารลงมือเมื่อไหร่หนีไม่รอด เอาง่ายๆเลยนะ ถ้าทีมชุดล่าสังหารลงไป 40-50 คนเนี่ย ไปล้อมที่ไหน ที่นั่นคือจบ ไม่ว่าผู้ก่อการร้ายหรือผู้ก่อความไม่สงบที่มีอาวุธเนี่ย ไม่ยอมมอบตัว แล้วต่อสู้ก็เสร็จทุกราย โดยทีมของพวกเขาก่อตั้งขึ้นมาเพื่อปกป้องชาติบ้านเมืองนี่แหละ เพื่อกำจัดคนชั่ว ส่วนแนวทางปฏิบัติของกลุ่มเหล่านี้เขาก็ต้องได้รับคำสั่งจากเบาไปหาแรงเหมือนกัน ขณะที่เขาออกมาโพสต์ ออกมาต่อว่าทีมสังหาร ที่เขาบอกว่ากองทัพเลี้ยงนักล่าไว้เพื่อคอยสังหารกลุ่มก่อความไม่สงบ ฟังไว้เลยนะพ่อแม่พี่น้องประชาชน ถ้าเกิดกลุ่มก่อความไม่สงบไม่กระทำความรุนแรงต่อเจ้าหน้าที่รัฐก่อน เขาก็จะไม่ทำอะไร จะเห็นได้ว่ามีการเจรจามาก่อนหน้านั้น ทุกครั้งก่อนที่จะปะทะกัน ก่อนที่จะเกิดความสูญเสีย ย่อมเกิดจากการที่กลุ่มก่อความไม่สงบมีการตอบโต้ด้วยอาวุธ เมื่อมีการใช้อาวุธทุกครั้ง เราจะปล่อยให้ยิงเฉยๆหรอ มันก็เป็นไปไม่ได้ ในเมื่อเราเจรจาแล้วไม่ว่าจะเป็นผู้นำหมู่บ้าน ผู้นำชุมชน ครอบครัวผู้ก่อความไม่สงบ ไปเจรจาแล้วเพื่อให้มามอบตัว เพราะไม่ต้องการให้มีการสูญเสียเกิดขึ้น ในทุกครั้งจึงต้องมีการเจรจาอยู่เสมอ แต่อย่างที่ทราบโจรพวกนี้มักจะสู้ตาย เพราะพวกนี้บางคนไปฆ่าคนบริสุทธิ์ตรงนั้นตรงนี้เป็น 10 ราย 20 ราย จนมีไม้ติดตัวเป็น 10 ใบ พวกนี้มันยอมสู้จนตาย ก็จำเป็นที่จะต้องมีการส่งหน่วยล่าสังหารเข้าไป ซึ่งทางด้านไอสิงเสียเส้นก็ยังมีการเน้นย้ำว่าสำหรับ 3 จังหวัดชายแดนใต้ พวกพี่ๆเขาประนีประนอมสุดๆแล้ว ชุดพวกพี่เขาเป็นชุดพิเศษที่คอยเข้าตรวจค้นตรงนั้นตรงนี้ ส่วนพวกผมก็เป็นชุดควบคุมพื้นที่ ซึ่งก็ต้องแยกให้ออกมันต่างกัน ซึ่งชุดของพวกพี่ๆหน่วยรบพิเศษเขาเก่งกว่าผมอยู่แล้ว ยอมเก่งกว่าทหารที่อยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว พวกพี่เขาฝึกหนักกว่าทหารที่อยู่ในพื้นที่แน่นอน ซึ่งกลุ่มแบ่งแยกดินแดนเหล่านี้มักเกรงกลัวทีมสังหารเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ค่ะยังมีอยู่อีกคลิปนะคะที่ไอสิงเสียเส้นได้มีการอัดคลิป พร้อมกับมีการฝากถึงกลุ่มกบฏ BRN ด้วย ซึ่งก็เป็นข้อความที่เจ็บแสบว่า BRN ทุกวันนี้มันบอกอะไร มันต้องการให้ทางการไทยไปเจรจากับมัน มันจะยื่นข้อเสนอนู่นนี่นั่นมาให้ ซึ่งข้อเสนอมันยอมรับไม่ได้อยู่แล้ว มันเป็นข้อเสนอของเขา มันเป็นข้อเสนอของกลุ่มแบ่งแยกดินแดน กลุ่ม BRN เนี่ยผมไม่ได้สนใจเลย ไม่ได้อยู่ในหัวสมองผม ก็เรียกว่าเป็นการออกมาซัดที่แรงนะคะ และก็ทำให้คนไทยจำนวนมากค่ะ ได้ทราบแล้วก็มั่นใจว่าทหารประจำการที่อยู่ภาคใต้ หัวใจพวกเขาไม่ธรรมดา ซึ่งก็ทำให้คนไทยทั้งประเทศรู้สึกปลอดภัยไปด้วย
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
The Truth เจาะลึกจริง